นี่ผมจะมาสอนวิธีมัดเสียกของรถได้ครับ มัดจังไดที่ว่าให้มันแกะง่ายปลดง่ายที่มันบ่ล็อกครับ
มัดมัดไปได้ครับ
ส่วน ส่วนมากพวกหมู่รถใหญ่เขาสิใส่กันครับ มันก็คอยบ่ขอดเวลาเขาขอดจังซี่เห็นบ่ครับ นี่เขาดึงลงมาทีนี่ เวลานั้นเขาปลดยากครับนี่
อ๋อมันแกะยากกันบ่
แม่นครับพอเขาหัดไปแน่นๆปั๊บมันสิแกะยากนี่ครับ มันสิดึง
อืม
นี่ครับ
อ๋อ
นี่วิธี
มัดมัดไปได้จังจังสิง่ายครับ
นี่ครับมัดวิธีนี้นะครับ แนมเลยครับนี่
อ่า ครับ
นี่ครับหาจับ
อ่ะ
เขาดึงลงมาเสียหนึ่ง
จับจับจับส่วนเสือกจะได้ก่อน
แม่นเขาดึงลงมาเสียหนึ่งกะว่าระยะให้มันห่างกันจากประมาณศอกหนึ่งครับนี่
อ่ะจับไหม อืม อืม
แล้วก็เห็ดเป็นบ่วงเออนี่ครับนี่
อืม
จับขึ้นมาเป็นบ่วงแล้วก็มาทาบนี่ครับนี่ นี่ทาบเข้าไปนี่ครับ
อืม
แล้วก็หมุนครับนี่หมุนเขาด้านในเลยครับนี่ หมุนเข้ามาด้านใน
หมุนจังรอบครับเนี่ย
สามรอบครับ
อ๋อ
ปั๊บแล้วเขาก็จับตัวที่เขาหมุนนี่แหละนี่ จับไว้ดึงให้มันตึงนี่ครับ
อ่า
ก็อยู่แล้วครับนี่ นี่ครับ ดึงไปบ่มีขาดครับ บ่มีหลุด
อ่า บ่มีเลื่อนมันวะ
บ่ครับบ่มีหลุดยานตะเสียขาดครับคันผู้ใดแห้งไหล
เออ
เวลาเวลาเขาปลดมันก็ปลดง่ายครับนี่เขาปล่อยเลยครับนี่ เวลาเขาปลดนี่ปั๊บเขาก็ดึงออกเลยนี่ครับ
ปลดจะได้ก่อน โอ
นี่ หลุ้ดครับ
มันบ่เป็น มันบ่เป็นเงื่อนมันบ่
บ่ แมนครับมันบ่เป็นเงื่อนล็อกครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
มึงมาอีกเทียครับนี่มึงมาอีกเทียครับจับเป็นบ่วงนะครับ
อ้าว เอา จับจะได้ก่อน
จับให้มันเป็นบ่วงกลมๆนี่ครับนี่
เออ
จับเสียไว้กาวาระยะหนึ่งครับนี่ทาบไปนี่ครับ ทาบไปให้มันทาบติดกันครับอืมแล้วก็หมุนหมุนเขาด้านในครับ
เออ ต้องทาบด้านนอกต้องทาบด้านนอกที่เฮาดึงกันบ่
แม่นครับพอเขาทาบไปด้านนอกที่ปั๊บเขาก็หมุนที่แดกไปปั๊บเขาก็หมุนเขาในที่นี่ครับมือหมุนเขาในไป
เออ เออ
สองเทียหรือสามเทียก็ได้ครับนี่
เออ
เขาก็ดึง
เออ
บ่มีรุดครับที่นี่
บ่มีบ่มีเขื่อนเล่นบ่นี่
แม่นครับดึงไปบ่มีรุดอย่าตะเสียก
เออ
ขันเสียกมันผูเนี่ยมันสิขาดครับ เวลาเขาแกะก็แกะได้ง่ายครับนี่
เออ โอ้
ครับ สูตรนี้ล่องเอาไปใส่กันเลยครับแกะง่ายปลดง่ายหับแน่นครับ